ฮัลโหล งานที่ให้ทำอ่ะเป็นไงบ้าง เสร็จยัง
ยังเลยครับพี่พอดีคอมมันค้างครับ
และทำไมไม่ใช้คอมดีๆสักเครื่องล่ะ
ผมไม่รู้ต้องเลือกแบบไหนอะดีครับ
นักธุรกิจอย่างเราก็ต้องใช้โน้ตบุ๊กธุรกิจสิวะ อย่างโน้ตบุ๊ก Dell Latitude เครื่องนี้ที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบทั้งสเปคและน้ำหนักเบาจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ ต้องบอกว่าในยุคนี้โน้ตบุ๊กเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทำงานหรือเรียนเลยก็ว่าได้นะครับ และเจ้า Dell Latitude 3520 ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากทั้งดีไซน์ของตัวเครื่องและยังพกพาสะดวกอีกด้วยนะครับ ตัวเครื่องใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมมั่นใจทั้งความแข็งแรงและทนทานแน่นอน มีสีดำทำให้ดูเท่ smart และมีโลโก้ Dell อยู่ตรงกลางฝาหลังด้วยครับ มาดูที่ด้านล่างของเครื่องจะสังเกตเห็นช่องใหญ่ๆอยู่จะเป็นช่องระบายอากาศสำหรับระบายความร้อน และจะเป่าอากาศออก 2 ช่องทางด้านหลังของเครื่อง พร้อมทั้งลำโพงที่เป็นระบบสเตอริโอให้มาด้วยครับมาว่ากันด้วยสเปคกันบ้างครับผม ตัวนี้ใช้ CPU Intel Core i5 11350 G7 พร้อมการ์ดจอเป็น Intel Iris Xe ขนาดหน้าจออยู่ที่ 15.6 นิ้วเป็นแบบ Full HD นะครับ Panel TN Refresh Rate 60 Hz RAM DDR4 3,200 MHz ด้วยกัน เพิ่ม RAM ได้อีก 1 สล็อตได้สูงสุดอยู่ที่ 32 GB นะครับ และที่สำคัญเลยกับเจ้าตัวนี้เรื่องความจุที่ให้มา มีทั้ง SSD 256 GB NVMe M.2 พร้อมทั้ง Hard Disk ขนาด 2.5 นิ้ว 1 TB SATA เก็บไฟล์ภาพหรืองานเอกสารต่างๆ ได้สบายครับ แถม Windows ที่ได้มาก็เป็น Windows 10 Pro 64 บิต สามารถเปิดใช้งานได้ทันทีเลยครับ Touchpad นะครับ มีปุ่มคลิกซ้ายและคลิกขวาซ่อนไว้อยู่ที่ด้านล่างของ Touchpad และคีย์บอร์ดแป้นพิมพ์ที่มีพื้นที่เยอะพร้อมมีไฟ backlit ตอบโจทย์การนั่งทำงานในที่มืดไม่ต้องกลัวที่จะกดพลาดแน่นอนครับ และที่สำคัญพอสำหรับการเชื่อมต่อด้านซ้ายจะมี Power DC HDMI USB 3.2 Type A USB 3.2 Type C ที่สามารถต่อจอแยกออกได้และสามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้อีกด้วย มาต่อกันที่ด้านขวาครับจะมีพอร์ต LAN USB 3.2 Type A USB 2.0 Type A Audio Combo Jack และสุดท้ายครับพอร์ตสำหรับใส่ card reader นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบโปรแกรม CPU Z กันนะครับผมตัวนี้ใช้ CPU Intel Core i5 Gen 11 นั่นเอง เทคโนโลยีการผลิตอยู่ที่ 10 นาโนเมตร Max TDP 28 วัตต์ มีทั้งหมด 4 core 8 thread ด้วยกัน เดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้ประสิทธิภาพของ thread กันเลย โดยตัวนี้นะครับผม Single Thread นะครับทำคะแนนอยู่ที่ 545 คะแนน ส่วน Multi Thread นะครับทำอยู่ที่ 2,571 คะแนนด้วยกันนะครับผม ถัดไปนะครับเดี๋ยวมาชมการทดสอบ PC Mark 10 กันต่อเลยครับ ผลทดสอบของ PC Mark 10 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มกันที่โหมดแรกเลยการใช้โปรแกรมท่องเว็บหรือการประชุมออนไลน์นั่นเองทำคะแนนอยู่ที่ 8,366 คะแนน โหมดที่ 2 นะครับการใช้โปรแกรม Office ต่างๆ เลยทำคะแนนอยู่ที่ 5,868 คะแนนด้วยกัน โหมดสุดท้ายครับผมโหมดตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปภาพนะครับทำคะแนนอยู่ที่ 4,393 คะแนน โดยรวมแล้วเฉลี่ยการใช้งานประสิทธิภาพแต่ละหมวดนะครับทำคะแนนอยู่ที่ 4,299 คะแนนด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบคุณภาพของหน้าจอและเสียงของตัวเครื่องนี้กันดีกว่าครับว่าจะดีเลิศขนาดไหน
และนี่คือภาพและเสียงจากเว็บแคมที่ติดมากับเครื่องนี้นะครับผมคุณภาพของภาพอยู่ที่ 720p นะครับส่วนไมค์นะครับดูดเสียงได้ดีเลยทีเดียวสำหรับใครนะครับผมที่ต้องการใช้ทำงานหรือเรียนออนไลน์นะครับแนะนำเลยครับเครื่องนี้สบายแน่นอนครับ
ทีนี้นะครับเรามาลองเล่นเกมกันบ้าง พอคลายเครียดกันนิดนึง กับเกม Valorant คุณภาพอยู่ที่ 1080p และคุณภาพกราฟิกอยู่ที่ในระดับ Low นะครับ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 frame rate เล่นเกมออนไลน์พื้นฐานปกติได้ทั่วไปนะครับผมแต่อาจจะเล่นเกมขั้นแบบจริงจังยังไม่ได้นะครับผมใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กทำงานหรือเรียนที่มีประสิทธิภาพครบทุกรูปแบบว่าจะเป็นทำงานออฟฟิศหรือประชุมออนไลน์ มีจอคุณภาพและเสียงที่คมชัดมาก พร้อมพอร์ตที่ครบครันต้องเจ้า Dell Latitude 3520 เครื่องนี้เลยครับหากใครสนใจเครื่องนี้นะครับสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ advice.co.th ได้เลยนะครับหรือหน้าสาขาทั่วประเทศรวมไปถึงสปป.ลาวได้แล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วอย่าลืมนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ